สวัสดีครับคุณหมอครับผม ครับผม
นครพนมจะไปเดินตาม เดินได้ เห็นไหมหลวงตาเดินช้าแล้ว เมื่อวานมาอยู่
สัญญาณยังดีกดหนึ่งให้หน่อยครับ สัญญาณยังใช้ได้อยู่ใช่ไหมครับ
สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่าน ตอนนี้หลวงตาบุญชื่น เดินธุดงค์ออกจากโรงเรียนบ้านสองแคมุ่งหน้าสู่ตัวเมือง น่านนะครับ วันนี้จะพักที่ศูนย์การศึกษาเขตหนึ่งที่ ตัวเมืองน่านนะครับผม วันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผม
มีเครื่องซักผ้าของหมู่บ้านค่ะ ที่โรงการ ของหมู่บ้าน
ยี่สิบยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ
ถึงที่พักเลยค่ะยี่สิบกิโล
คุณครูก็จะจะเดินตามถึง ยี่สิบ โลครับผม คุณครูบ้านสองแคครับผม
จะส่งสุดเขตโรงเรียนบ้านสุดเขตบ้านหมู่บ้านสองแควนะคะ หลวงตา แล้วมีโอกาสจะเดินไปนครพนมค่ะ ตอนนี้โรงเรียนยังไม่ปิด ได้ได้ค่ะ
ได้ครับเอ
เอเอได้ตลอดค่ะ
ครับผม
นี่ เอ เอส ครับผมเนี่ย เอ เอส เนี่ยได้ตลอดว่ะ สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่าน วันนี้วันที่ สอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลาเจ็ดโมงครึ่งนะครับ หลวงตาออกธุดงค์จากโรงเรียน บ้านสองแคมาได้
แสงกำลังสวยเลย
ประมาณหนึ่งกิโลแล้วครับผม ตอนนี้ มุ่งหน้า สู่ตัว จังหวัดน่าน พักที่ศูนย์การศึกษาเขตหนึ่ง ที่ตัวเมืองน่านนะครับผม ฝากกดติดตาม ผมทาง YouTube แล้วนะ ผมลงคลิปตอนเย็นนะครับผม มีคลิปอยู่ ฝากกดตามกด กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย เพื่อเป็นสะพานบุญ
หลวงตายังบอก
ที่ได้เดินกับหลวงตา บุญกุศลที่ ผมมาเดินกับหลวงตานี้ ให้ญาติธรรมที่รับชมทางผ่านทาง
ถวายไม้กวาดครับหลวงปู่นี่ไปนั่งสมาธิตั้งแต่เช้าครับคนแรกครับหลวงปู่คนนี้ครับ
ไลฟ์สด
เมื่อคืนก็ไปค่ะเมื่อคืนก็ไป
ครับผมเมื่อคืนครับ ก็คือเข้าไปครับครับ
อ๋อ มีญาติธรรมเป็นผู้หญิง
ครับ
เมื่อคืนไป
ค่ะ
ฝาก
เป็นถนนเส้นทางกำลังก่อสร้างใหม่ครับผู้ชมตรงนี้ก็อาจจะติดขัดเรื่องการจราจร ตอนนี้มี กู้ภัยนะครับเป็นสว่าง
ฝากกดติดตามช่องปู่นิคมคัดไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเดิน ตามหลังหลวงตาครับ ถ้ามีคนมากผมก็จะเดินไปข้างหน้าเพื่อเก็บภาพให้หน่อยครับ เก็บภาพหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฒโธ วันนี้วันที่ สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก หลวงตาบุญชื่น เดินธุดงค์ออกจากโรงเรียนบ้านสองแคมุ่งหน้าไปสู่ จังหวัดน่าน คืนนี้จะพักที่
เบื้องหน้าและเบื้องหลัง
ศูนย์การ ศึกษาเขตหนึ่งครับผม ที่ผมได้ข้อมูลมานะครับ
มีแม่ชีครับยืนพื้นครับ
เอามาเลย
ยืนพื้นเลยครับตลอดเมื่อวานนี้ก็ เดินตามกันตลอด
ครับ มีแม่มีแม่ชีมี
เดี๋ยวตกไหลทาง
มีครับแม่ชีมีคณะครูติดตาม
ตกไหลทางเดี๋ยวตกไหลทาง
ตามห้าท่านนะครับผม
เขาที่ตั้งหลังเขาครับเขาเขาโอ้กัน
ตอนนี้ถนนแถวนี้ถนนสร้างใหม่ครับ เดิน เดิน เดินม่อนหน่อยครับ มันมียางมันยังไม่มีลูกรังมีอะไรครับ เดิน หลวงตาคุณจะเดินสบายหน่อย
ก็เลยไปเหยียด
ขอบคุณญาติธรรมทั้งแปดท่านนะที่เข้ามาชมรับชม
กลัวอย่างเดียว เต็มเงี้ย <laughs> จับไม่ได้ด้วยเลย
ช่องปู่นิคมคัดไว้นะครับผม
หรือว่าก่อท้อแน่
ไม่รู้วันนั้นบอกระยะไกล
ยังไม่ได้
ไม่ไกลหรอก
จากไหนคะ
สองกิโลจาก
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
ข้างหลังจำไม่ได้
อ๋อมันเขาค่ะ
สองกิโล ที่ไหนได้มาห้ากิโล นั่งรถอยู่แป๊บเดียวเนาะ
ค่ะ
มีคุณครูเนี่ยโรงเรียนเนี่ยเดินไกลสุดแล้วสามกิโล ถึงครูจะส่งแค่หน้าโรงเรียน ขอบคุณสองร้อยท่านครับ
ตั้งไว้เลยจ้าตั้งไว้เลยจ้า น้ำก็แบ่งไปเป็นคนได้ค่ะ
ตามอากาศ ที่ไหนสี่เลย
เดี๋ยวมันจะมีดินแดง
ขึ้นเขานิดๆ
มาจ้ามาใส่ถุง
อ๋อทำไมใช่ไหม
ค่ะ ยังไม่เสร็จ
การกำลังขยาย
ค่ะ
อ๋อที่นี่มีคนป่าทางไปด้วยใช่ไหม
ไม่มี
ไหนเขาว่าทางโน้น
ถ้าทางบนดอยนั่นจะเป็น บาลีเป็นผีทองเหลืองค่ะ
นักข่าวทำไมไม่ไปสัมภาษณ์พี่ตรงเหลือง
เข้าเข้าไปข้างใน
ไปแต่ว่าพี่พี่เอา
ค่ะไกล
เหรอ
นี่เอาขนมไปแจกอยู่ไง
เหรอ
เข้าเข้าข้างทางลงไปอีกไกลค่ะ
พี่พี่เบาถิ่นเอาขนมไปให้อยู่ ครับ
ทำไมเขาเรียกผีตองเหลือง
เขาไม่รู้นะผีทองเหลือง
เดิมทีเนี่ยเขาจะอพยพย้ายถิ่นฐานกันบ่อย
ก็ก็มันเป็น ใช่
ก็เลยใช้ใบตองทำที่พัก
เออคนตองเหลืองเขาก็ไปเขาก็หนีแล้วเนี่ย
พอใบตองเหลืองปุ๊บเขาก็ย้ายไง อ่า อันนี้ครับเป็นที่มาของเผ่า
นี่ไปสัมภาษณ์แล้ว
เผ่าตองเหลืองเปิดข้อมูลดูไหม
โอ้ยก็นึกว่าไปสัมภาษณ์แล้วพูดทำไม
<laughs>
เดี๋ยวนี้เขาใส่เสื้อผ้าแล้วเอาเราไปบริจาคให้เมื่อก่อนเขาจะใส่ใบไม้
มีพี่เผ่าถิ่นไปแจกของมา
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ก็มีคลิปไปสอนใช่ไหม
เขา ค่ะ มีศาสนาคริสต์
อืม
สวัสดีครับคุณแม่แหม่มครับสวัสดีคุณสารครับ
เยอะ
อ้าวกลุ่มนึงไม่ไม่ค่อยเยอะค่ะไม่ได้เป็นหมู่
เรา
ไม่มาก
อยู่นู่นอยู่นี่อย่างนี้เหรอ
ไม่ได้หมู่บ้านอยู่แต่เดี๋ยวนี้หมู่บ้าน เมื่อก่อนเขาจะอยู่ค่ะ
ฝากกดติดตามช่องปู่นิคมทาง เพจ เฟซบุ๊ก ทาง YouTube ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ